สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสองทับสองห้องครูดาวทุกคนนะคะ รวมไปถึงสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มที่จะหนาวขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะ ให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆทุกคนหากกลางคืนก็นอนห่มผ้านะคะ ใส่เสื้อแขนยาว ใส่กางเกงขายาว งดเปิดพัดลมไปก่อนนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆป่วยได้ง่ายขึ้นนะคะ ท่านผู้ปกครองก็เช่นกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นลง เอ่อ เย็นลงสินะคะ แล้วก็ใกล้เทศกาลละนะคะ ดูแลสุขภาพ ดูแลตนเองเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้มีความปลอดภัยนะคะ ทั้ง เอ่อ คนในครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะคะ วันนี้ครูดาวจะเรียน นำเด็กๆมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องข้าว เกี่ยวกับข้าวชนิดต่างๆนะคะ ข้าวชนิดต่างๆเป็นยังไง เด็กๆสังเกตสิคะว่าอยู่บ้านเด็กๆกินข้าวแบบไหนบ้างเอ่ย อ่า อย่างเช่น ข้าวเหนียว เคยทานข้าวเหนียวไหมคะ ก่อนหน้าที่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ก็จะเป็นข้าวสารก่อน เออ ข้าวเปลือกก่อน เป็นข้าวเปลือก เป็นเมล็ดข้าวเปลือกสีเหลืองๆนะคะ เป็นเมล็ดข้าวเปลือกสีเหลืองๆ หลังจากนั้นก็จะกลายมาเป็นข้าวสารนะคะ ข้าวสาร เป็นข้าวสารก็คือเป็นข้าวที่กระเทาะหรือได้นำเอาเปลือกที่ห่อหุ้มออกไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นข้าวสารที่ได้ ก็จะนำมาผ่านกรรมวิธีในการหุงหรือนึ่งนะคะ หุงหรือนึ่งก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ อย่างตัวอย่างที่เด็กๆเห็นนะคะ เป็นข้าวเหนียว ส่วนใหญ่ทางภาคเหนือเรามักจะนิยมทานข้าวเหนียวเป็นหลักนะคะ ทานข้าวเหนียวเป็นหลักนะคะ เห็นหรือยังข้าวเหนียวนะคะ ต่อไปอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นข้าวสวย ข้าวสวยเห็นหรือยังคะ ข้าวสวยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้าวสวยเด็กๆมักจะได้ทาน หลายๆบ้านก็ทานนะคะ บางบ้านทานทั้งสองชนิดเลย ทานทั้งข้าวเหนียว ทานทั้งข้าวสวย ส่วนใหญ่ก็จะแล้วแต่เมนูอาหารนะคะ อย่างเช่น วันนี้คุณแม่ทำแกง สมมติแกงแคตำน้ำพริก ก็จะนิยมทานกับข้าวเหนียว แต่ถ้าคุณแม่ทำผัดกระเพราไข่เจียว ก็อาจจะทานกับข้าวสวยใช่ไหมคะ ก็ต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากทานข้าวข้าวประเภทไหน มีข้าวอีกหนึ่งประเภท อีกหนึ่งชนิด เด็กๆอาจจะเคยทาน เคยเห็นนะคะ บางบ้านก็นิยมทาน เขาเรียกว่าข้าวกล้อง ข้าวกล้องจะมีเม็ดสี ดำๆสีม่วงก่ำๆนะคะ สีดำๆเด็กๆไปสังเกตดูนะ ถ้าบ้านใครทานนะคะ จะ คุณแม่ก็อาจจะเอาผสมกับข้าวสวย ผสมผสมกันแล้วก็เอาไปหุง หรือบางบ้านก็หุงกินแต่ข้าวกล้องเลยนะคะ ข้าวแต่ละชนิดก็มีประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้ครูดาวพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวเนาะ ก่อนจะมาเป็นข้าวชนิดต่างๆนะคะ ก็ จะต้องมีการ มีการวิกรรมวิธีในการปลูกอะไรอีกหลายอย่างเลย ยังไงเดี๋ยวครูดาวค่อยนำเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องตรงนั้นนะคะ ว่าเขามีกรรมวิธีมาเป็นข้าวได้ยังไง แต่วันนี้เรามารู้จักชนิดของข้าวก่อนนะคะ มีข้าวเหนียว มีข้าวสวย มีข้าวกล้องนะคะ ตามรูปที่ครูดาวนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เพียงพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย